สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 20 ธันวาคม คุณได้ 2 ถ้วยกลับหัวเขาได้ 6 ถ้วยนะคะคนมีคู่วันนี้ระวังเรื่องผิดใจกันกับคนรักนะ จะเถียงกันนะคะ เห็นไม่ตรงกัน ก็ต้องใจเย็นนะคะ แฟนคุณได้ 6 ถ้วยไพ่เขาดีนะคะ เรื่องราวในอดีตจะส่งผลดีกับชีวิต อาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินก็ได้ สิ่งที่เคยริเริ่มทำมาแล้วนะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ในเชิงความสัมพันธ์เนี่ยแฟนคุณยังไงเขาก็ไปต่อนะคะ เพราะว่าเขามองว่าปัญหามันเล็กน้อย แต่ว่าสิ่งดีๆที่คุณสองคนมีร่วมกันเนี่ยมันมีมากกว่านะคะ มีไพ่ romantic feeling ด้วยยังรักกันเหมือนเดิมนะ ได้ something better นะคะ เดี๋ยวสถานการณ์จะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนคนโสดในวันนี้คุณอาจจะได้เจอคนเก่าๆนะคะ ที่คุณเคยรู้จักมาก่อนนะคะอาจจะเคยคุยกัน แต่ว่ามาในคราวนี้นะคะ คุณมีโอกาสจะได้ลงเอยกันนะคะ เพราะว่าการกลับมาของเขาในครั้งนี้สามารถที่จะสานต่อเป็นความสัมพันธ์เป็นความรักได้นะคะ จะไม่เหมือนกับในอดีตนะคะ ที่ต้องเลิกลากันไปหรือว่าห่างกันไปนะ